คุณอัจฉริยะครับ เห็นบอกว่าเมื่อกี้มีผู้ใหญ่โทรมาขอให้ ยกเลิกการทำคดีนี้ เขาโทรมาในลักษณะข่มขู่หรือขอร้องครับ
ขอร้อง
ขอร้อง
ขอร้องเพราะว่า
เขามีการเสนออะไรให้ไหมฮะ
ไม่ฮะคือเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนออะไรแต่เขาขอร้องเพราะว่าบุคคลท่านเนี่ย ที่มาขอร้องผมเนี่ย เป็นบุคคลที่ผู้ใหญ่เนี่ยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย รู้ว่าผมเกรงใจคนนี้
เป็นนักการเมืองระดับไหนอย่างไรหรือมีแบบความเกี่ยวข้องกับตำรวจมากน้อยขนาดไหน
เป็นตำรวจระดับสูง แล้วก็เป็นคนที่ เขารู้ว่าผมให้ความเกรงใจและเคารพ
ยังอยู่ในหน้าที่ไหมครับ
ถ้าพูดชื่อนี่คือสังคมรู้จักไหมคะ
รู้เลยครับเป็นคนดังของวงการตำรวจ
ยังอยู่ในหน้าที่ใช่ไหมครับ
นี่รู้หน้าที่นะครับ
ยังมีตำแหน่งอยู่
เป็นคนเดียวกับที่คุณสนธิบอกในรายการเมื่อ2 วันที่แล้วไหมคะ ที่บอกว่ามาขวางอาจารย์ปานเทพอะค่ะใช่คนเดียวกันไหมคะแต่ที่บอกว่า
ไม่คนละคนนะคนละคน
คนละคนครับ
โอ้งั้นแสดงว่ามีหลายคนที่เข้ามาขวางทางเรื่องนี้
ผมคนละคน ใช่ครับ เพราะขณะนี้ผมบอกให้เลยว่า
คือ
ตำรวจเนี่ยกลัวมาก ชุดทำคดีนี้กลัวมากนะครับ เพราะอย่าลืมว่าคดีนี้มีการพิสูจน์ความจริงกันในศาลอาญาไปแล้ว แล้วก็มีตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็พูดเบิกความต่อหน้าศาลด้วยว่า ไม่มีความประสงค์ที่จะมาฟ้องผม ในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แต่เนื่องจากว่าเป็นคณะทำงานของชุดตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ตำรวจนนทบุรี จึงต้องมา ร่วมในการฟ้องผม เราก็ได้มีการถามประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิด ว่ามีภาพวงจรปิดภาพใดไหมที่เห็นแซนหรือเห็นแตงโมตกท้ายเรือ ไม่ปรากฏ ภาพใดเลยที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดที่ ระดับพันตำรวจเอกเป็นผู้รับผิดชอบดูแลกล้องวงจรปิด ตั้งแต่กัวตานิดมาจนถึงจุดตก พิบูล1เนี่ยอันนี้คือเป็นหลักฐานที่มีการเบิกความไว้ในศาลแล้ว
และทีนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่ามันมีข่าวก่อนหน้านี้ถึง คนหลายๆกลุ่มนะครับเหมือนจัดเป็นขบวนการเพื่อขัดขวางไม่ให้เราจัดงานได้ในวันที่ 16 มกราคม เช่น มีคนบางกลุ่มเนี่ย อาจจะมีความสัมพันธ์กับคนในคดีนี้นะครับ ไป ร้องต่อกรมเจ้าท่าหรือไม่ว่าการจัดทำวันที่ 16 มกราคม 2568 นั้นเนี่ยเป็นการกีดขวางการจราจรทางน้ำถึงขนาดว่าจะข่มขู่ให้ดำเนินคดีความก็ดีนะครับ รวมไปถึงการอ้างว่าเป็นอันตรายก็ดีแล้วดังนั้นกรมเจ้าท่าจึงไม่ควรปล่อยให้เราจัดก็ดีนะครับ รวมไปถึงแม้กระทั่งความพยายามห้ามโดยอ้างว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลก็ดี ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นขบวนการไม่อยากให้เราจัดเพื่อพิสูจน์ความจริง ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า ถ้าย้อนกลับไป3ปีที่ผ่านมาการทดสอบเนี่ยเยอะมากโดยสื่อมวลชนที่อยากแสวงหาความเป็นจริงทำไมถึงไม่มีใครไปขวางครับ อันนี้น่าคิดมากนะครับทำไมการตัดสินใจรอบนี้ที่ตัดสินใจที่จะทดสอบในเชิงมิติ2ประเด็นคือความสามารถในการปัสสาวะที่ท้ายเรือเหมาะสมหรือไม่และการตกน้ำที่กาบซ้ายเรือเนี่ย จะก่อให้เกิดบาดแผลโดยไปพัดเรือได้หรือไม่ทำไมถึงได้มีการ สั่นสะเทือนหรือว่าขบวนการในการห้ามเราไม่ให้จัดงาน ผมย้ำว่า แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับการล่องเรือที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นเรือที่มีใบอนุญาต ผู้ที่ขับเรือถูกต้องตามกฎหมายและผู้โดยสารมีเสื้อชูชีพไม่มีใครขวางได้ครับ เช่นเดียวกับการกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาจากเรือหรือจากพื้นที่ฝั่งแม่น้ำ หรือชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำไม่เห็นมีใครต้องถูกดำเนินคดีความเลย ผมว่า ความพยายามดิ้นเพื่อแสดงออกการขัดขวางเนี่ยยิ่งจะเป็นพิรุธมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่าทำไมถึงต้องขัดขวางเหตุการณ์ครั้งนี้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ผมคิดว่า สังคมมีสิทธิ์ตั้งคำถามนะครับหรือกลัวประชาชนเห็นความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงได้มีความขัดขวางขนาดนี้นะครับแต่เราก็จะไม่หยุดครับเพราะเราศึกษา มาอย่างดีพอที่จะรู้ว่าเราทำอะไรที่เหมาะสมเราก็จะทำอย่างนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ในฐานะเป็นเสรีภาพทางวิชาการ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะนำไปสู่การพิจารณาต่อไปในฐานะพยานหลักฐานใหม่หรือไม่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงคดีในอนาคตนะครับ ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการดำเนินการครั้งนี้ครับไม่ใช่ไป เรื่องของการทำเพราะความสนุกหรืออยากจะทำเพื่อความเพลิดเพลินใจไม่ใช่นะครับ เราหวังผลมากกว่านั้นว่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ครับ
ตอนนี้เหมือนสังคมก็ตั้งคำถามเยอะเหมือนกันว่านั่นแหละที่ตั้งคำถามกันว่าทำเอากระแสหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่อยากให้ย้ำอีกทีว่าจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ย
ครับ
หลายคนก็คาดหวังนะว่าจะไปถึงจุดจบที่เป็นตัวบุคคลระดับบิ๊กตามที่อาจจะมีข้อสงสัยกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ครับ คืออยากจะเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่เราต้องกลับมาทำอีกครั้งเนี่ยเพราะเราเห็นว่าการทดสอบที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าโดยสื่อหรือโดยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเรายังเห็นว่ามันยังมีข้อท้วงติงได้อยู่ว่ายังไม่คล้ายกับสภาพความเป็นจริง แม้ว่าสิ่งที่เราจะทำ มันอาจจะไม่เต็ม 100% แต่จะตอบคำถามบางอย่างได้ที่เราสนใจ นะครับแน่นอนครับการจำลองสถานการณ์ที่ไม่ได้เวลาจริงสถานการณ์จริงเวลาจริงเงื่อนไขจริงในสถานการณ์นั้นมันไม่สามารถเต็มร้อยได้แต่เรามีกรรมวิธี ที่จะต้องไม่ผิดจริยธรรม ในการวิจัยหรือการทำงานวิชาการ ไม่ให้กระทบต่อความไม่ปลอดภัยของผู้ที่จะมาทดสอบนี่ด้านหนึ่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันจะต้องแสวงหาคำตอบบางอย่างได้เช่นคำตอบที่ว่าการปัสสาวะท้ายเรือที่มีน้ำพุ่งพวยอยู่ ในชุดเสื้อโค้ทจะเปียกไหม อันนี้เป็นข้อแรกๆที่ยังไม่มี การหาคำตอบก่อนหน้านี้นะครับเราเห็นว่ามันจำเป็นต้องหาคำตอบข้อนี้และถ้าจะทำให้ไม่เปียกจะต้องเลิกผ้าอย่างไรจับอะไรแหวกบอดี้สูทอย่างไรถึงจะสามารถปัสสาวะได้นานเกิน10วินาทีได้ และมันเหมาะไหมในสภาพเรือที่แล่น8น็อตแล้วเรือเอียงเล็กน้อยถึงแม้ว่าสมมติกาบเรือจะไม่จมน้ำแต่น้ำพุ่งพวยอยู่ด้านหลังเปียกเนี่ยมันจะเหมาะจริงๆหรือเปล่า นี่คือคำถามแรกที่ผมคิดว่าการสำรวจที่ผ่านมายังไม่ได้ทำเราก็ทำเพิ่มเติมในสิ่งที่ให้สมบูรณ์ ประการที่2ที่ยังไม่ได้ทำที่คล้ายคลึงกัน ก็คือประเด็นเรื่องของ การใช้ผู้หญิงที่มีน้ำหนักและส่วนสูงเท่าเท่ากันและน้ำหนักคนบนเรือใกล้เคียงกันในการวิ่งขนาดเดียวกัน ว่าการตกกาบซ้ายเรือ เกิดอะไรขึ้น นะครับในประเด็นที่2นี้ก็จะเห็นความจริงมากขึ้นว่าถ้าทุกคนเป็นปกติดีปลอดภัยทุกอย่างไม่มีใครมีบาดแผลสักคนเดียว อันนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามแล้วครับว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราไปมีสมมุติฐานว่าโดนใบพัดเรือได้เพราะอะไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบในสิ่งที่ ทำให้จำลองบางสถานการณ์ให้ใกล้เคียงเพื่อหาคำตอบบางอย่าง ให้สมบูรณ์มากขึ้นครับ
ที่สำคัญนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในอดีต ได้มีการแถลงข่าวยืนยันนะครับ ว่าน้องแตงโมหลังจากที่พลัดตกเรือแล้วเนี่ย ขาสองข้างเนี่ยเข้าไปค่อมใต้มอเตอร์ แล้วก็โดนใบพัดเรือนะครับ นะบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งการแถลงเนี่ย เราได้มีการนำคลิปวิดีโอเนี่ยที่มีการแถลงข่าวของอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย นะครับ ไปยื่นไว้ที่ศาลด้วยนะครับเพราะเป็นพยานที่ เราได้นำมาเปรียบเทียบกับภาพที่มีการตกเรือจริง แล้วก็มันขัดแย้งกันจริง แล้วก็บาดแผลเนี่ยมีหมอนิติเวชนะครับที่เป็นระดับปรมาจารย์เนี่ย ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปเบิกความ นะครับยืนยันว่าบาดแผลทั้งหมด ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นะครับเกิดจากของมีคม นะครับซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในคำพิพากษาของศาล ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า นอกจากเราถูกขัดขวาง ทุกมิติแล้วเนี่ย ในคดีของน้องแตงโมเนี่ย ผมยังถูก ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา ที่จะต้องเข้าสู่ในการไต่สวนมูลฟ้อง ของศาลอาญา ในข้อหาละเมิดอำนาจศาล ในเรื่องของน้องแตงโมตามที่มีตำรวจไปร้องต่อประธานศาลฎีกา นะครับเท่านั้นยังไม่พอ ผู้ว่าศาลที่ตัดสินคดีน้องแตงโม นะครับ ถูกร้องด้วย แล้วก็ถูก ให้ชี้แจงข้อเท็จจริง วันที่ 22 มกราคมเนี่ยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นทำไมผมถึงต้องการให้ทำให้เสร็จสิ้น เพราะหลังจากวันที่ 16 ไปแล้วเนี่ยวันที่ 22 มกราคมผมไม่รู้ว่าผมจะถูกศาลตัดสินละเมิดอำนาจศาลหรือไม่เพราะละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมีโทษจำคุก 6 เดือน นะครับและโทษจำคุกเนี่ย ไม่มีสิทธิ์รอลงอาญานะครับต้องบอกก่อน นะผมอาจจะไม่ได้ออกมาพูดต่อพี่น้องประชาชนก็ได้เพราะว่าการที่เราถูกข้อหาละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเราก็ยังงงว่าคนที่แพ้คดีนะครับและไปร้องประธานศาลฎีกาแล้วเราก็มีหน้าที่ในการปกป้ององค์คณะผู้พิพากษา กับถูกโดนข้อหาละเมิดอำนาจศาล ในคดีน้องแตงโม ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าระบบกระบวนการทำเนี่ย เรา ทำงานด้วยความสุจริตตั้งใจพิสูจน์ความจริง ปกป้ององค์คณะผู้พิพากษาที่มีการตัดสินด้วยความยุติธรรม กับถูกคนที่แพ้คดีไปร้องต่อประธานศาลฎีกาและมาตรฐานแบบนี้ ต่อไปถ้ามีคนแพ้คดีและไปร้องประธานศาลฎีกาทุกคดีทั่วประเทศ ผู้พิพากษา ทุกแห่ง ไม่ต้องถูกตั้งกรรมการสอบเลยครับผมถามหน่อย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่ผมเจ็บปวดมาก มาทำคดีน้องแตงโมเนี่ยถูกไป6คดี และยังวันนี้ยังโดน ที่จะต้องขึ้นศาลในวันที่ 22 มกราคม ในข้อหาละเมิดอำนาจศาลอีก คนที่ทำมาเพื่อชีวิตเนี่ยทำเพื่อสังคมมาทั้งชีวิตเนี่ยกลับมาโดนข้อหาเนี่ย บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเจ็บปวด นะ ผมทำคดีน้องแตงโมมาเนี่ยครับ ไม่เคยขอรับเงินบริจาคใครแม้แต่บาทเดียว ใช้เงินทุนส่วนตัว นะครับณขณะนี้ มากกว่านะครับเกือบ1 ล้านบาทแล้วนะเพื่อต้องการแสวงหาความจริงว่า น้องแตงโมเนี่ยนะครับ บาดแผลจริงๆเกิดจากอะไรกันแน่และน้องแตงโมเนี่ย ถ้าตกเรือจริงเนี่ยตามที่คุณแซนพูดเนี่ย มันจะโดนใบพัดเรือหรือไม่ นะครับแล้วก็เส้นผม3เส้นเนี่ยที่ตำรวจนำมาใช้ ในการนำสืบ มันจะติดจริงหรือไม่ที่มีการเส้นผมที่เกิดจากน้องแตงโมเนี่ย นะครับตกท้ายเรือแล้วเนี่ย จะไปโดนกาบเรือด้านซ้าย1เส้นไปอยู่กาบเรือด้านขวา1เส้นแล้วอยู่ในซอก1เส้นมันจะเป็นไปได้จริงหรือไม่เพราะผมเป็นวิศวกรโยธามา32 ปี ไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ทำงานด้าน นะครับ เหยื่ออาชญากรรมมามากกว่า 6,000 คดี ช่วยเหลือเหยื่อมามากมายทั่วประเทศ และทำคดีประมาทเป็นคดีฆาตกรรมมา2คดี นะครับ คดีนี้ ในส่วนตัวผมเองเนี่ย ที่ผมไม่ยอม อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมาตลอด3 ปีเนี่ยผู้ใหญ่มีการเสนอทุกรูปแบบนะครับมีการร้องขอทุกรูปแบบ ผมมองว่าถ้าเป็นลูกของผมนะ ผมก็ต้องสู้เพื่อลูกของผม แต่สิ่งหนึ่งผมมองว่าแตงโมเนี่ยเป็นเหยื่ออาชญากรรม อาชญากรรมที่ว่านี่คืออาชญากรรมขององค์กรตำรวจ ที่ ไม่ได้ทำคดีนี้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับไปเชื่อ คนบนเรือ แต่ไม่เชื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ไปปรุงแต่ง ผมถามว่าวันนี้นะครับ GPS ถ้าคุณบอกว่า คุณไม่ได้แก้ไข และในวันที่แถลงข่าวทำไม GPS กับเล่มจริงของ บริษัท ที่เขาส่งมาให้กับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ถึงมีการแก้ไขในวันที่แถลงข่าว รูปภาพ นะครับหรือไทม์ไลน์ต่างๆมันฟ้องว่ามันมีพิรุธ ทุกประเด็น บาดแผลก็มีพิรุธ ไม่มีหมอท่านไหนหรอกครับ จะมายืนยันว่าบาดแผลขาข้างขวาด้านในของน้องแตงโมเนี่ย จะเกิดจากใบพัดเรือผมเองเมื่อวานไปกับอาจารย์ปานเทพ ผมเอาขาผมไปแหย่เนี่ย เอาใบพัดหมุน
ทำไม่ได้
มันไม่ได้ครับมันโดนด้านฝางอย่างเดียว เอาขาผมไปลองนะครับและอาจารย์ปานเทพถ่ายวิดีโอ ก็โดนด้านฝางมันจะไม่โดนด้านยาว แล้วมันเข้าไปเนี่ยถ้าสมมติตกกลับเลยด้านซ้ายนะถ้ามันจะโดนมันจะต้องโดนริมนอกของข้างขวา
ทำไม่ได้ ด้านนอก
ไม่ใช่โดนข้างใน ที่อยู่ระหว่างขาข้างใน ด้านยาวเป็นไปไม่ได้เลย
ผมเล่าให้ฟังนะครับ กาบ เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับด้านขวาแล้วเราอยู่ด้านซ้ายเนี่ย สมมุติเราตกไปด้านซ้ายเนี่ย เราจะมีแผลด้านในด้านขวาได้ยังไงครับ อย่างมากมันก็ต้องถ้ามีเหตุจริงๆก็ต้องอยู่ด้านนอกด้านขวาใช่ไหมครับแต่เนี่ยลึกเป็นแผลเส้นเดียวเนี่ยอยู่ด้านในหน้าบริเวณขาขวาด้านใน ซึ่งมันผิดรูปจากรูปใบพัดเรืออย่างสิ้นเชิงครับมันไม่น่าเป็นไปได้ครับ ดังนั้นเมื่อวานเราก็พินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับถึงรูปแบบของการเกิดแผลแล้วเราก็ไปจับสเก็ตนะครับหรือว่าที่เรียกว่าฟินเนี่ยที่อยู่ท้ายเรือสุดเนี่ยผมเอามือปาดเลยนะครับ มันไม่ได้แหลมนะครับมันมีความหนาอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่แหลมพอที่จะเป็นรอยบาดลึกเรียบเท่ากับด้านขวา ของด้านขาขวาของคุณแตงโมได้เลย ดังนั้นเราก็เชื่อว่า มันคงไม่ใช่แผลที่เกิดขึ้นจากใบพัดเรือแล้วก็ไม่ใช่มาจาก ใบครีบเรือหรือว่า ตัวฟินหรือว่าที่เรียกว่าสเก็ตได้นะครับดังนั้นเราจึงเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นก็ต้องถามคุณแซนนะครับ คุณไม่ตกใจบ้างเหรอครับที่บาดแผลคุณแตงโมเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วบอกว่าตกน้ำเฉยๆแล้วเป็นแบบนี้มีใครตกน้ำเฉยๆ แล้วมีบาดแผลอยู่ตามขาขวาด้านในลึกอย่างนี้ได้ครับ ยังไม่นับรอยอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยถลอกที่เป็นรูปแบบไม่เหมือนใบพัดเรือขนาดก็ไม่ได้ ยังไม่นับรอยฟกช้ำยังไม่นับคำถาม เรื่องของบริเวณ ใบหน้านะครับที่มีรอยคล้ำเทียบกับลำตัวการอืดไม่เท่ากันเป็นต้นเนี่ยนะครับระหว่างขาระหว่างหน้าขวากับหน้าซ้ายลูกตาขวากับลูกซ้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใบไม้อะครับ แม่น้ำเจ้าพระยามีใบไม้ ติดอยู่ด้านหลังของศพคุณแตงโม และที่สำคัญก็คือเมื่อเราคุณอัจฉริยะโทรถามคุณไทยนะครับเอกพันธ์ บอกว่าไม่ใช่แค่ใบไม้ด้านหลังนะครับ ในเส้นผมด้วย มันไม่น่าเกิดขึ้นได้จากลักษณะของการเกิดขึ้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งคำถามนะครับ ว่าความจริงนั้นจะต้อง ถูกตั้งข้อสงสัย แล้วก็ตั้งคำถามเพื่อหาความจริงไม่เช่นนั้นศาลจะพิพากษายกฟ้องที่ตำรวจ21คนฟ้องคุณอัจฉริยะว่ามีพิรุธและมีเงื่อนงำในการสืบสวนสอบสวนได้อย่างไรครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอเก็บ insert แป๊บนึงนะครับอาจารย์
ได้ครับ
เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้เรือเยอะมาก มันจะมีปัญหา
ความเสี่ยง
นั่นคือเรือเราก็มีจำกัดเพราะเราก็ถูก ทุกด้านเนาะ จะเช่าเรือ ก็ยากอ่ะพูดตรงในการทำครั้งนี้
เอาอย่างนี้นะครับแม้กระทั่งเรือวันที่เราจะทดสอบเนี่ย ยังมีคนพยายามไปแทรกแซงนะครับว่าไม่ต้องการให้เราเช่า แต่เราก็เห็นว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะห้ามเราเช่าอะครับเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่จะมีสิทธิ์เช่าได้ แต่
ต้องกำหนดนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าวันที่อาจารย์จะไปทำกับลุงอัดเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีคนเช่าเรือไปทำอะไรเยอะแยะมากมายก็ต้อง
มันอย่างนี้เราต้องคุยกันเรื่องกติกาว่า คือทำอย่างไรก็ได้ต้องเข้าใจว่า เราต้องอยู่หลังเรือจำลอง เพื่อเห็นภาพการตก แต่ทีนี้มันจะต้องมีคือจุดตกอยู่ที่พิบูลหนึ่งแน่นอน ทีนี้ไปอยู่ตรงนั้นได้ไหม นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีกล้องของ ที่ทำให้อะครับแล้วก็แจกให้สื่อ ไปจะสะดวกกว่าไหม จะดีไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะยังไงเราจะเอาของเราเป็น center ให้ว่าเดี๋ยวทีม manager จะเป็น center ในการส่งคลิปให้ทั้งหมด นะครับเพราะว่าไม่นั้นเนี่ย หนึ่งเรือมันก็ถูกจำกัดด้วยลำหนึ่งไม่เกิน5 คน ถูกไหมถ้าเป็นเรือยาวมันก็จะมีปัญหา เราก็ไม่อยากให้มีปัญหาเพราะว่า มันต้องเข้าใจกันเนาะคือว่า จุดสำคัญคือเราจะจำลองจริงๆอ่ะอยู่ที่โรงแรมริเวอร์ไลน์เป็นหลัก แล้วก็
จุดที่อยู่นิ่งแต่การตกน้ำจะอยู่ที่ท่าพิบูล
ที่อยู่ ตรงน้ำจะอยู่ที่พิบูลหนึ่งทีเนี้ยถ้าอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็ไปอยู่ที่พิบูลหนึ่งตรงที่พี่ไทยดีไหม เพราะว่าพี่ไทยก็ต้องเอาเจ็ตสกีไปรับน้อง แล้วก็เรือเนี่ยไปรับน้องขึ้นมาแล้วก็ไปส่งน้องกลับมาที่ริเวอร์ไลน์แล้วเราก็ต้องรับคนที่สองจากริเวอร์ไลน์ไปที่จุดพิบูลหนึ่งทำอย่างนี้5 ครั้ง
5 ครั้ง
แล้วก็ถึงจะเอานักประดาน้ำเนี่ยนะครับมาดำจุดที่ คนที่ให้ข้อมูลสงสัยตรงไหนเราก็จะดำประมาณสัก 2-3 จุดเพื่อจะเก็บตัวอย่างของดินและทรายอีกรอบหนึ่งเพื่อส่งให้กับ DSI เนี่ยก็ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะได้ใช้เวลาไม่นานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพอเสร็จจากนั้นเรามาทานข้าวเที่ยงกันที่โรงแรมริเวอร์ไลน์ซึ่งเราได้เตรียมข้าวไว้ให้กับสื่อมวลชน
เป็นข้าวกล่องนะครับ
ข้าวกล่องกับสื่อมวลชนไปแล้วแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ มาฟังแถลงข่าวแล้วก็ มีสัมมนา ที่ อยากจะถามอะไรทุกประเด็น อยากจะดูอะไรเราจะให้ดูในวันที่16อยากจะดูภาพอยากจะดูอะไร เดี๋ยวเราจะให้ เอกเนี่ยกับคุณหมอนวัชชัยเปิดให้เราดูเลย ที่สื่อมวลชนอยากเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะให้ดูนะ
ก็พูดง่ายๆคือสิ่งที่เคยมาบรรยายที่บ้านพระอาทิตย์และยังไม่เปิดเผยนะครับ
อ๋อ
ก็คิดว่าจะไปเปิดเผยที่วันนั้นเลยให้สื่อมวลชนได้รับข้อมูลเท่าๆกัน นะครับ
ครับ
คือจะไปแถลงในห้องข่าว
ไม่
ก็
โรงแรมเลย
เราเตรียมไว้แล้วครับ
ตอนจบ
คือเราเตรียมห้องแถลงข่าวซึ่ง
ใหญ่มากครับ
เรา ใหญ่มากจุคนได้เป็นร้อยนะครับทีนี้ผมก็เชื่อว่ากล้องต้องเยอะ เดิมเนี่ยเขาจะมีโต๊ะให้นั่งมีเก้าอี้ให้นั่งแต่ทีนี้คือผมก็จะให้เขาโต๊ะออก
เพื่อให้กล้องตั้งได้เยอะ
ดีไหมเพื่อให้กล้องตั้งได้ แล้วก็ผมก็จะให้เขาเอาเก้าอี้เตรียมไว้ให้นั่งส่วนโต๊ะเอาออกดีไหมแล้วก็ปรึกษากันดูนะครับแต่ห้องทานข้าวเนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะครับเป็นห้องทานข้าว
พี่ครับแล้ว15กี่โมง16กี่โมง
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายละเอียดอีก
เอาตรงนั้น
เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะประชุมกัน
ครั้งหนึ่งจะประชุมเดี๋ยวจะประชุม เมื่อกี้ยังไม่ได้ประชุมกันเลย
ยังไม่ได้ประชุมเลย
แจ้งหมายผ่านเฟซอาจารย์
ครับ เดี๋ยวแจ้งผ่าน Facebook ครับนะ
ผ่านเฟซบุ๊กอาจารย์ปานเทพ
แล้วถ้าเกิดสมมติวันจริงเนี่ย เรือไม่พอสำหรับสื่อมันมีจุดไหนที่มันสามารถเห็นได้ชัดไหมครับ
ก็พี่บูลหนึ่งอะ
นอกจากโรงแรม
พิบูลหนึ่งถ้าพิบูลหนึ่งแต่ต้องไปก่อน
พี่บูลหนึ่งอะ แต่ต้องไปบูลหนึ่ง
ถ้าพิบูลหนึ่งเลย
อ๋อใครไปก่อนได้ก่อน
ใช่
แต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่ที่เรียวลายเป็นหลัก
เต็มข่าวเต็ม
ไม่ของผมจะอยู่ที่เรียวลายเป็นหลัก
ข่าวที่แล้วก็โอ้โหลุมกัน
ภาพหลักๆนี่ก็คือมาจาก New One ใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับ
ภาพหลักๆก็คือมาจาก New One
เดี๋ยวจะ
ไม่เดี๋ยวเราไอ้ตรงที่ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งมอบให้ทุกคนอยู่แล้ว
แล้วถ้าบนสะพานอ่ะพี่ได้ไหม
อันไหนนะ
สะพานนะ
บนสะพานพระราม 6มันจะไกลไหม
ต้องลองดูต้องลองดูจากท่าพิบูลหนึ่ง
ผมไม่รู้แต่ว่า
กว่า
เดี๋ยวเราจะมีโดรนบินมาด้วย
อ๋อ
โดรนบินของดีไอเขาจะมาบินให้เดี๋ยวเขาก็คง
DSI
อ๋อ ผมขออนุญาต
ส่งได้อยู่แล้ว
DSI เขาจะมาโดรน
เราสามารถบินโดรนของสื่อมวลชนได้ด้วยไหมครับ
ก็ต้องระวังชนกัน
ต้องขออนุญาตอ่ะ
ระวังชนกันโอเคได้ครับ
แต่ว่าของดีไอเขามาแน่นอน
เพราะผมเห็นเขาให้สัมภาษณ์ไม่รู้คนเรือหรือไงเขาบอกอันตรายนู่นนี่นั่นคือสกัดเหมือนมองออก
ก็มีคนพูดเรื่องอันตรายเยอะแล้วหลายปีที่ผ่านมา3 ปีแล้วที่เขาทดสอบกันเยอะมันไม่อันตรายเหรอครับผมว่าไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
เออใช่เหรอ ตลกพวกนี้ครับ
พอตอนนี้เราจะมาทำบ้างเนี่ยบอกว่าอันตรายเป็นเรื่องร้ายแรงแล้วที่ผ่านมาไม่อันตรายเหรอครับ
เขากลัวบ้านพระอาทิตย์นะผมมองแล้ว
ครับ
ฟังนะเพื่อขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจ
ใกล้จะถึงวันแล้วเครียดกันไหมครับ มีความกังวลอะไรไหม
ผมไม่ค่อยเครียดนะ คือ
มันไม่ได้เครียดมันถูกกดดันทุกรูปแบบ
อย่างนี้ตอนแรกก็เครียดเหมือนกันนะแต่ว่าตอนไม่เครียดเนี่ยคือเมื่อวานไปลองกับเรือจริง
มันกดดันเราทุกรูปแบบ
แล้วก็เห็นสถานการณ์จริงอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเบาใจขึ้นเยอะ
คือหนึ่ง
ครับ
เราก็ห่วงคนที่จะมาจำลองนะไม่ใช่ไม่ห่วง ผมนอนไม่หลับมา2 วันแล้วนะ
ครับ
เรื่องจริงเพราะผมถูกกดดันทุกรูปแบบเลย
อืม พี่ก็คือมี
พี่ครับ พี่วงเงินกี่ล้านเหรอพี่
อะไรฮะ
วงเงินประกันจำลอง
ใช้คำว่าแจ้งข่าว
คือเขา
แจ้งข่าว
นะคะ
โอเค
น้องทุกคนเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย
เขาไม่ได้ร้องแต่เรา
ไม่มีใครเรียกร้องเลยแต่เราต้องดูแล
แต่เราอะทำให้ต้องดูแล เป็นประกันอุบัติเหตุ
ประกันอุบัติเหตุครับ
วงเงินประมาณเท่าไหร่
แล้ววงเงินประกันอุบัติเหตุเท่าไหร่
ก็
วงเงินเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวมีรายละเอียดผมยังไม่ทราบเดี๋ยวเขาคุยกันอยู่
เขาทำกันอยู่
กำลังคนบนเรือ
มันมีข่าวเนี่ย
ไม่เป็นไรก็มาฟ้องดิ
คน
ผมอยากให้ฟ้องนานแล้ว
เขาน่าจะออกมาตอบโต้แน่นอน
บางอู่เรือไปร้องที่กรมเจ้าท่าไม่ให้เราจัด
ไม่เป็นไรก็ของเขาเพราะว่านี่เป็นเรื่องของกระบวนการสืบสวน
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
เราดึงเข้าเลยครับ
สิทธิเสรีภาพ
ใบประมาณนี้
ฟ้องไม่ได้หรอก
ใบแค่นี้
ผมฟ้องเขาไปแล้ว
แล้วก็มีตำรวจบางคนไม่อยากให้เราจัด
ค่ะ
ตอนนี้มีหลาย คนที่เกี่ยวข้องเอางี้ดีกว่า คนที่อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ย ไม่อยากให้เราจัด
แต่แม็กมีไลน์พี่ปัดอยู่แล้ว
ซึ่งมันแปลกมากถ้ามันเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ควรจะห้ามเราจัดใช่ไหม
พี่ปัดเป็นแม็กไว้ว่าแบบ
มันเป็นเรื่องปกติก็ควรจะเดินหน้าให้พิสูจน์ความจริงใช่ไหม
เหมือนหนูฟังคุณสนธิพูดเหมือนอยากให้อาจารย์ปานเทพเปิดเพื่อที่จะมีสปอตไลท์ไปส่องเขาเขาจะได้ไม่
เพราะว่าเราส่งข่าวให้กันบ่อย
อ๋อ
เคลื่อนไหว
ถ้าเขาเปิดเผย นะแล้วผมรู้ชื่อผมเปิดแน่นอนทุ
ไก่
อ๋อ
กรายที่เคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นทางการแล้วผมรู้แต่บางทีเราไม่เขาไม่เปิดเผยชื่อไง
อื ม
แบงค์ขอด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวแม็กดึงเข้า
ค่ะ
แล้วก็แต่นะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะออกหน้าเมื่อไหร่เนี่ยแล้วผมรู้มีเอกสารนะครับผมเปิดทุกรายคนใครขวางผมเปิดหมดนะครับ
อาจารย์ครับแล้ววันงานนะครับ เราจะมีเจ้าที่ตำรวจน้ำ
ปัดเหมือนกันปอปลาไม่เหมือนกันแล้วก็
คอยให้อำนวย
ไม่ต้องครับเพราะว่าเรา
ไม่ต้องครับเรามีหน่วย
มีเอางี้มาเรามีการ์ดมาดูแลให้หมด
มีทั้งกาดมีทั้งหน่วยกู้ภัย ของคุณเอกพันธ์เขาก็พร้อมครับ
ทุกอย่าง ของพี่ไทยมาเรียบร้อย
ของคุณไทยก็พร้อม
อาจารย์จะลงเรือมาสัมผัสได้ถึงน้องแตงโมบ้างไหมคะ
ของแม็ก
ก็
กอไก่ครับ
ผมว่าผมไม่เชื่อว่าเขาไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
ค่ะ
ผมคิดว่าการเดินลงไปเนี่ย
ยาก
กอ
ตั้งแต่เดินลงไปก็เสี่ยงมากแล้ว โดยเฉพาะใส่ชุดโอเวอร์โค้ทแล้วตอนที่ข้าม
มีสี่คนขับแล้วกอไก่นั่นไงอันแรกเลย
สายระยงระยายของเครื่องยนต์น่ะ
ขอบคุณครับพี่ปัด
มันยาก
มอเตอร์มันจับไม่ได้นะ
เพราะมอเตอร์มันร้อน
มันร้อน
แต่เราไม่พบลายมือของคุณแตงโมบนเบาะด้านหลังเลย แล้วคุณแตงโมจะข้ามไปได้ยังไงขณะผมเดินเองยังรู้สึกว่ามันหวาดเสียวเลย
คือมอเตอร์เนี่ยนะ
ไม่
มันต้องหมุนตามพวงมาลัยนะ
เซิร์ฟเวอร์เลย
ผมไม่ได้จับเนี่ยมันหมุนพอสมมติเขาปิดไฟฟ้าก็ต้อง
หรือว่าเขาอาจจะอ้างเพราะว่าด้วยความเมาดื่มมา3 ชั่วโมงติดก็เดินโซซัดโซเซไม่กลัว
โอ้เอางี้
ไม่มีทาง
ตก
ผมเท่าที่ฟังดูจากร้านบ้านปันนิดอ่ะก็คือคุณแตงโมดื่มน้อยที่สุด
ค่ะ แต่ในเรืออีกอ่ะ
ในเรือคืออย่างนี้ครับเท่าที่ดูในวันนั้นเนี่ยสมมุติว่าจะมีการดื่มแอลกอฮอล์ผมก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลยว่าจะมีใครไป เดินทางไปปัสสาวะท้ายเรือได้ นะครับเพราะว่า
อย่าลืมห้องน้ำปกตินะ
ห้องน้ำก็ปกติเสี่ยงก็เสี่ยงแค่บอกว่า ไปประชิดท่าเรือหนึ่งเพื่อขอเข้าน้ำก็จบแล้วป่ะ ที่จริงท่าพิบูลทำไมยังจอดท่าให้คุณกติกและโรเบิร์ตไปเข้าห้องน้ำได้ แล้วทำไมคุณแตงโมจะไปจอดท่าเรือแล้วขึ้นห้องน้ำไม่ได้นี่เขาเป็นดาราด้วยเป็นที่คนมีชื่อเสียงด้วยและอยู่ท่ามกลางผู้ชายบางคนที่เขาไม่รู้จักด้วย ผมไม่ค่อยเชื่อผมไม่เชื่อเลยครับว่า
เราลองมาแล้ว
จะทำได้แล้วลองแล้วก็ไม่ make sense
คือเวลาที่จะเดินเนี่ยเวลาจะเดินนะมันต้องจับเบาะ
อ๋อ
อย่างนี้
ไม่งั้นมันจะแบบ
มันนั้นมัน
ทรงตัวไม่อยู่
ไม่มีที่เกาะ
อ๋อ
มันต้องจับเบาะสมมติแซนนั่งอยู่นี้เนาะ จับเบาะ
มี
เนี่ยแล้วก็ค่อยๆขยับมาตรงที่ เนี่ยนั่ง
ได้
เจอไหม
ในทุกประเทศผมให้ดูบางคลิปนี่นะครับมันก็ชัดเจนได้ว่าเขาไม่มีทางตกน้ำได้เพราะว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยเฉพาะ คลิปต่อไปเนี้ยเดี๋ยวดูนะครับ
อืมความมั่นใจของเขาอะเนาะ แต่เขาพูดแซะลุงอัดทุกวันเลยไหม
พี่อัดก็ เป็นประเด็นให้เขาคุยกันอยู่ทุกวันนะครับ
ทุกวันเลย ถ้าไม่มีลุงอัดเนี่ยเขาพูดไม่ได้
นี่ภาพนี้
จะโดนแบนไลฟ์
เนี่ย ผมถามว่าตกซ้ายเรือกาบซ้ายเรือเหมือนกัน นี่ขนาดกาบซ้ายเรือนะแต่ผู้หญิงคนนี้ตกข้างหลังเลย
ข้างหน้า
เรือ
บังกล้องใหญ่ครับ
เรือเดี่ยวเหมือนกันนะใบพัดอย่างเงี้ย ผมถามว่า ทำไมเขาไม่เป็นไรอ่ะ
ครูริต้าจำลองเป็นแซน
แต่อาจารย์ค่ะครูสอนว่ายน้ำเขาตกได้นะยังต้องให้เขาใส่เสื้อชูชีพอีกเหรอ
แซน
เอ้าเราเป็นมาตรฐานความปลอดภัย
ออกกลัวแบบมีคนมาร้องทีหลัง
การอยู่บนเรือร้องเรียนแน่นอนครับ
อ๋อ
อาจารย์ครับครูริต้านี่จำลองเป็นแซน
อ๋อพอรอดอยู่อะ
ไม่ครับ
เอาเป็นแตงโมหนึ่งในแตงโมนะ
เป็นแตงโม หนึ่งในแตงโมหนึ่งในห้าคน
แล้วคนนั้นที่เป็นนักมวยนี่คือใครคะที่เป็น มาเป็นแฟนใช่ไหม
นักกีฬามวยเป็นมิสแกรนด์
เดี๋ยวจะเฉลยเย็นนี้เป็นมิสแกรนด์ครับที่เป็นนักมวย
เองนี่คือเฉลยหมดเลย
หมดเลยครับหมดเลย
เฉลยหมดเลย ก็เลือกคุณแซนยากมากเพราะว่า สาวสองนี่มาสมัครเยอะนะครับ
อืม
แต่เรารู้สึกว่า
ก็จะเป็นมา
คนนี้มีลักษณะพิเศษก็คือมีความแข็งแรงพอที่จะ
อืม
รับทุกสถานการณ์ได้ ครับ
อืม
เผื่ออุบัติเหตุด้วยเหรอ
ด้วยทุกกรณี
ใช่
อืม
คือต้องเข้าใจว่าเบาะที่เขาหนุนหัวนะถ้าเราไปจับอ่ะมันพลิกได้ มันต้องจับข้างใต้
ต้องคนแข็งแรง
พี่ปานเทพแต่ว่าได้อธิบายกับตัว
ต้องแข็งแรง
guest ต่างๆที่เขาจะมาแล้วไหมว่าเขาอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องแบบนี้
ทุกคน ทุกคน ทุกคนรู้หมดทุกคนรู้หมด
คือ
เขาก็ยินดีอยู่
<coughs> คือ 15เนี่ยเราจะพาเขาไปดูของจริง
ครับ
อ่า
แล้วขึ้นเรือจริง
เขาเจอของจริง
ให้เห็นของจริง
ถ้าเขาจะถอดใจหรืออะไรก็วันนั้น
ก็เรื่องของเขา
ก็วันนั้นเลย
ก็วันนั้นเลย
ก็ตัดสินใจได้เลย
หรือถ้าเขาจะลุยต่อก็วันนั้น
แล้ว
แต่
เลย
แต่เลย
เท่าที่ผมดูนะความมุ่งมั่นของคนที่เราเลือกมาเนี่ย
คือเขาตั้งใจอะ
คือเราไม่ได้เลือก ใครก็ตามที่มาสมัครนะครับ คนที่มาสมัครเนี่ยเยอะมากมิสแกรนด์นี่ก็หลายคนไม่ได้แปลว่าเรารับทุกคนนะครับ
อ๋อ
เราคัดจาก inner ข้างใน inner หมายถึงว่าจิตวิ
ใจเขามา
ใจเขาเป็นยังไงจิตวิญญาณเขาเป็นยังไง
มันมีมากกว่า
เราที่จริงจะมีบางคนที่ส่งคนมาแล้วก็บอกว่าอยากให้ผมไปทาบทามเนี่ยหลายคนนะ มี
คือเสนอชื่อมาให้
เสนอชื่อบอกว่าคนนี้เหมือนคนนี้เหมาะคนนี้ เราไม่ทาบทามเลยเราต้องการคนมาด้วยใจ เราจึงได้คนที่มาด้วยใจซึ่งเราก็เชื่อว่าคนที่มาเนี่ย บางคนเนี่ยพอเราประกาศไปแล้วเขาแบบเสียงเขาดีใจมากเลย ว่าเขาได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์การแสวงหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม ทำให้เรารู้สึกว่า ผมว่าถ้าดวงวิญญาณคุณแตงโมเขายังอยู่นะ เขาคงดีใจว่า เวทีมิสแกรนด์เนี่ยมันเป็นเวทีที่เขาไปประจำ ทุกปี แล้วเขารักเวทีนี้เขาชอบเวทีนี้ แล้ววันหนึ่งเนี่ย คนที่มาประกวดเนี่ยตัดสินใจมาสมัครเพื่อแสวงหาความยุติธรรมให้เขา ผมว่า แม้ว่าเราจะสงสารเขาในเหตุการณ์ที่เขาไปนะ แต่สำหรับคนที่รักเขาอ่ะต้องให้รู้สึกได้ว่า ประชาชนรัก คุณแตงโมอยู่นะครับ
อาจารย์ครับ
แล้วยังอยากแสวงหาความเป็นธรรมให้เขาอยู่
อาจารย์ครับ
ผมว่าตรงเนี้ยเราควรจะรู้สึกว่า พลังใจตรงเนี้ย มันจะนำไปสู่การทวงความยุติธรรมหรือไม่โดยเฉพาะยิ่งคุณณวัฒน์พอทราบข่าวนะ ก็บอกว่าจะแต่งให้คนเหล่านี้เหมือนเป็นคุณแตงโม ให้เหมือนมีชีวิตกลับมา
อย่างพี่ณวัฒน์ก็
แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดกลับมาได้ ใน5คนนี้ แล้วสมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแตงโมกลับมา ที่เขามีลมหายใจมีความสวยงามอย่างเงี้ย แล้วคนในสังคม อยากจะหาความเป็นธรรมให้กับผู้หญิงแบบนี้ไหมผู้หญิงคนนี้ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้แล้วเขาไม่ได้สวยแบบแต่เขาเคยเป็นแบบนี้ เราอยากทำให้สังคม ได้รู้สึก โหยหาความยุติธรรมให้กับผู้หญิงคนนี้ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วและในขณะเดียวกัน ก็จะได้กระตุก ต่อมจิตสำนึกของคนที่กระทำต่อน้องแตงโม ว่าพวกคุณรู้สึกอะไรบ้างไหม ที่มีคนเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้น